ออกมาโพสต์ภาพถูกขอแต่งงานในละครไปเมื่อไม่นานมานี้สำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ โดยเธอได้เขียนเคปชั่นว่ามีคนขอในละครละเหลือแต่ชีวิตจริง แฮเร่ใครได้ดูกันบ้างนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปาฏิหาริย์รัก งานนี้เฟ้นคลับต่างพากันสะดุดที่เคปชั่น พร้อมประกาศตามหาและเทคหนุ่มไม้ให้มาเห็นแบบรัวๆเลยค่ะ อุ้ยโยยแคปชั่นนนพี่ไม้ค่าอยู่ไหนนอ หือไหมแคปชั่น ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แอดไมแพทราเด left the CHATT ออกมาโพสต์ภาพถูกขอแต่งงานในละครไปเมื่อไม่นานมานี้สำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ โดยเธอได้เขียนเคปชั่นว่ามีคนขอในละครละเหลือแต่ชีวิตจริง แฮเร่ใครได้ดูกันบ้างนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปาฏิหาริย์รัก งานนี้เฟ้นคลับต่างพากันสะดุดที่เคปชั่น พร้อมประกาศตามหาและเทคหนุ่มไม้ให้มาเห็นแบบรัวๆเลยค่ะ อุ้ยโยยแคปชั่นนนพี่ไม้ค่าอยู่ไหนนอ หือไหมแคปชั่น ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า แอดไมแพทราเด left the CHATT